สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel นะคะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเลยเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้าวันนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรแยกสามนอยวันที่ยี่สิบแปดเดือนหนึ่ง สองห้าหกห้ามาให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับชมตามเคยจ้า สำหรับแนวทางฮานอยสูตรแยกสามนอยวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปกันเลยเนาะจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดฮานอยสูตรแยกสามนอยนอยพิเศษจ้าจอยให้เด่นเจ็ดหกรูดจ้าผลสรุปบนสองสามหก สองตัวล่างเก้าห้ารูดไปเนาะจ้า จอยเข้าเด่นหกรูดหกจ้าจับคู่จอยกระจับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าน้อยปกติจ้าจอยให้เด่น สองหนึ่งรูดจ้าผลสรุปบนสี่สี่ศูนย์ สองตัวล่างห้าหนึ่งรูดไปเนาะจ้าจอยเข้าเด่นหนึ่งรูดหนึ่งจ้า จับคู่จอยกระจับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้า วี ไอ พี จ้าจอยให้หนึ่งศูนย์รูดจ้าผลสรุปบนหกศูนย์หก สองตัวล่างออก เก้าหกรูดไปเนาะจ้าจอยเข้าเด่นศูนย์รูดศูนย์จ้าจับคู่จอยกระจับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่พี เอฟ ซี ที่ตามแนวทางฮานอยสูตรแยกสามนอยจ้าสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้าเด่นวิ่งรูดมาแรงจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าจอยเข้าเด่นหกรูดหกจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งของเราเข้าเต็มๆทั้งหมดสามนอยเลยเนาะจ้าแล้วก็นอยปกติจ้าเด่นหนึ่งรูดหนึ่งจ้า วี ไอ พี เด่นศูนย์รูดศูนย์จ้าเขาตัวใดแบบใดหรือ พี พี เอฟ ซี ท่านใดมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะจ้าจอยตอบทุกคอมเมนต์นะคะคำเตือนจ้าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้า สำหรับนอยพิเศษวันนี้จอยให้เด่นศูนย์ เก้าวิ่งรูดจ้าอย่าลืมวิ่งรูดด้วยเด้อจ้า พี พี เอฟ ซี จ้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม วิ่งรูดมาแรงนะคะ พี พี เอฟ ซี จ๋าศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด ปกติจ้าปกติจะให้เด่น เจ็ด หกรูดจ้า เจ็ดมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หกมีหกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกเจ็ดจ้า วี ไอ พี จ้า วี ไอ พี จอยให้เด่น หนึ่ง ศูนย์รูดจ้า หนึ่งมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ตัวเน้นจ้า ศูนย์แปด อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้า หนึ่งสาม หกสอง เจ็ดสี่ เก้าสอง ศูนย์สาม อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า เป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขนะคะ บางครั้งอาจจะเข้ามาก บางครั้งอาจจะเข้าน้อย เข้าบ้าง หลุดบ้าง จอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า ขอให้ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เขามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ คนละหนึ่งคอมเมนต์ สองคอมเมนต์เนาะจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้า ถ้าบ่มีกำลังใจจาก พี พี เอฟ ซี จอยกับบ่มีกำลังใจในการทำแนวทางจ้า สวัสดีจ้า